การลงทุนของเหล่าจีนเทาตามแนวชายแดนทำให้เกิดอาชญากรรมต่อเนื่องตามมาอีกหลายประเภททั้งเรื่องการค้ามนุษย์ยาเสพติดไปจนถึงการทำร้ายร่างกายทรมานและฆาตกรรมมีการหลอกลวงหญิงสาวหน้าตาดีจากหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งหญิงไทยหลายร้อยคนให้ลักลอบออกเดินทางไปทำงานกับธุรกิจสีเทาในพื้นที่เหล่านี้ใช้ตัวเลขผลตอบแทนสูงลิ่วเป็นสิ่งล่อตาล่อใจเมืองหลักที่ถูกใช้เป็นแหล่งทำหากินของแก๊งจีนสีเทาได้แก่เมืองหมู่เจ้เมืองเล่ากายเมืองชิงสวยเหอเมืองปังซางเมืองป๊อกเมืองลาตามแนวชายแดนรัฐฉานกับจีนรวมถึงเมืองท่าขี้เหล็กในสามเหลี่ยมทองคำเมืองสาตรชายแดนรัฐฉานจังหวัดเชียงใหม่และเมืองเมียวดีชายแดนรัฐกะเหรี่ยงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเจ้าเก่าที่ผมเคยเล่าให้ฟังมาตลอดนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการของจีนเทาที่ไปปักหลักอยู่ที่เมืองโกก้างทั้งนี้ทั้งนั้นเมืองเล่ากายเป็นเมืองหลวงของเขตปกครองตนเองโกก้างเป็นเมืองสูเป็นเหมือนสูงศูนย์กลางใหญ่ของแก๊งจีนสีเทาทั้งหมดท่านผู้ชมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วหลังจากสถาบันหลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายเป็นต้นมารัฐบาลปักกิ่งเริ่มมีปัญหากับจีนเทาที่ทำหากินอยู่ตามตะเข็บชายแดนอย่างเด็ดขาดเพราะว่าพวก call center พวกนี้อาละวาดไปหมดไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านแต่รุกเข้าไปในประเทศจีนด้วยก็เลยขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายทุกภาคส่วนในทุกประเทศจีนพม่าไทยลาวกัมพูชาได้ทำข้อตกลงเพื่อร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมที่จีนเทาทำเอาไว้ในพื้นที่ให้ราบคาบทางการจีนถึงกับมีคำสั่งให้ประชากรชาวจีนที่อาศัยอยู่ในโกก้างเดินทางกลับมารายงานตัวภายในปีนี้มิฉะนั้นจะถูกยึดบัญชีธนาคารตัดซิมโทรศัพท์มือถือแม้กระทั่งยกเลิกทะเบียนบ้านอย่างไรก็ตามสหายสนิทผู้มากบารมีในเขตโกก้างที่จีนไว้ใจมากอย่างเผิงเจียซึงกลับเสียชีวิตไปก่อนหน้าการเสียชีวิตของเผิงเจียซึงวัย เก้าสิบสี่ ถูกประกาศออกมาเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีศพเขาถูกจัดตั้งขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่เป็นเวลา สาม วันระหว่างที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม ณ สนามกีฬากลางภายในเขตพิเศษหมายเลขสี่เมืองลาตรงข้ามกับเขตปกครองตนเองของเมือง สิบสอง ปันนามณฑลยูนนานมีผู้เข้ามาร่วมงานกว่า สามพัน คนแม้กระทั่งพลเอกมินอองไลน์ยังได้ส่งพวงหรีดดอกไม้สีขาวขนาดใหญ่ไปร่วมแสดงความเสียใจพร้อมกับมอบหมายให้พลตรีมินทุนผู้บัญชาการกองทัพภาคสามเหลี่ยมจังหวัดเชียงตุงได้เดินทางไปร่วมงานด้วยตัวเองครับผู้ชมครับผมเอารูปเผิงต้าเซิงหรือเผิงเต๋อเหรินผู้บัญชาการกองทัพโกก้างและบุตรชายของเผิงเจียเซิงกำลังกล่าวคำไว้อาลัยให้กับบิดาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคนที่อยู่เบื้องหลังแก๊งอาชญากรรมจีนเทาคือบรรดาผู้มีอิทธิพลในเมืองเล่ากายกลุ่มที่สำคัญที่สุดมีอยู่สี่ตระกูลดัง หนึ่ง ตระกูลไป แซ่ไปสองตระกูลหลิวแซ่หลิวสามตระกูลเว่ยแซ่เว่ยสี่ตระกูลหลิวเช่นกันแซ่ซ้ำกันได้ยึดอำนาจสี่ตระกูลนี้ยึดอำนาจการไปจากผู้ปกครองเดิมคือเผิงจาเซิงซึ่งได้เสียชีวิตเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และส่งอำนาจต่อให้กับลูกชายคนทั้งสี่ตระกูลนั้นท่านผู้ชมครับต่างเป็นลูกน้องของเผิงเจียเซิงกลับไม่เห็นด้วยกับนโยบายการเปลี่ยนธุรกิจเขตโกก้างเป็นธุรกิจสีขาวถูกกฎหมายก็เลยสมคบกับผู้บริหารนักการเมืองผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ชายแดนและที่สำคัญร่วมมือกับกองทัพพม่าให้การสนับสนุนเนื่องจากฐานพม่าหลายนายได้รับผลประโยชน์จากอาชญากรรมเหล่านี้แต่ละปีสร้างรายได้เป็นจำนวนมหาศาลบุกเข้ายึดอำนาจในที่สุดคนทั้งสี่ตระกูลดังกล่าวยังเป็นพันธมิตรกับคนตระกูลหมิงตระกูลหมิงคือตระกูลที่ประกอบธุรกิจสีเทาในเขตโกก้างนะฮะผมเอารูปไปดูนะฮะสี่สมาชิกสี่คนของตระกูลหมิงผู้มีอิทธิพลและคุมแก๊งจีนเทาที่ขยายเครือข่ายอาชญากรรมไปในหลายเมืองตามชายแดนรัฐฉานและจีนเมื่อสี่ตระกูลดังร่วมกับฐานพม่าร่วมกันยึดอำนาจทำให้ลูกชายของเผิงเจียเซิงต้องหลบหนีนำกองกำลังตัวเองไปตั้งฐานตัวเองอยู่ในเขตป่าเขาแทนทำให้รัฐบาลเมื่อขอความร่วมมือมาจากไทยพม่าสปปลาวและกัมพูชาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะส่งผลกระทบต่อชาวจีนที่หลอกถูกหลอกไปทำงานทางรัฐบาลฐานพม่าให้ความร่วมมือทางการจีนกวาดล้างอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์ธุรกิจผิดกฎหมายในพื้นที่ท่าขี้เหล็กและเมืองเนียวเมียวดีสามารถช่วยชาวจีนที่ถูกหลอกกลับประเทศได้ถึง สามพัน ถึง สี่พัน คนแต่ปรากฏว่าอะไรไหมท่านผู้ชมในเขตปกครองตนเองของโกก้างที่ปกครองโดยสี่ตระกูลดังและมีความสัมพันธ์กับตระกูลหมิงเจ้าพ่อธุรกิจสีเทากลับไม่ให้ความร่วมมือทางการจีนจึงส่งสายลับตำรวจเข้าไปในเขตดังกล่าวสี่คนและเมื่อพบการเคลื่อนย้ายเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์สายลับที่แฝงตัวในกลุ่มเหยื่อจึงแสดงตัวว่ามาจากทางการจีนและขอยุติการเคลื่อนย้ายสุดท้ายแล้วสายลับของจีนก็คงจะเป็นหน่วยงานราชการสืบความลับของจีนนั่นแหละถูกฆ่าและฝังไปเลยนี่เป็นจุดแตกหักที่รัฐบาลปักกิ่งตัดสินใจใช้ไม้แข็งสั่งสอนรัฐบาลฐานพม่าซึ่งรัฐบาลฐานพม่าอยู่เบื้องหลังห้าตระกูลดังแห่งโกก้างเพื่อกวาดล้างปัญหาจีนเทาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด